โอเคมา เฮียเมื่อกี้ไฟล์เต็มโอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile นะครับ ก็พูดเยอะไม่ได้ก็รีบลงเลยดีกว่าลงที่บูธเอ้ยมาดีกว่าลงนี่ดีกว่า อะไรวะพาราดิส ช่างมันพาราไดรีสอร์ทหรือเปล่าโอเคครับผม ผมว่าคนที่ลงก็ ขั้นต่ำ10คนอะโอเค โอเคครับผม เรามาถึงพาราไดซ์น่าจะพาราไดซ์แหละผมอ่านไม่ผิดเนาะ โอ้โหเต็มเบย2 1 2ตี้2 3ตี้อ่ะ โอเคผมลืมบอกคุณผู้ชมด้วยผมลงมาในแบบดูโอนะครับผมแต่พอผมกดมาคนเดียว ก็ทำโสดทำเชียนนะ มันเรียนมาครับ โอ้กด3คุณฉี่ได้ยัง คุณฉี่อ่ะอ๋อนี่ไง คุณฉี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิสัตว์ ขึ้นไปดิเฮีย โอเค ขอโทษ น็อกหนึ่งคุณผู้ชม ต้องรีบซ้ำต้องรีบซ้ำ เฮียมันเจ็บแล้ว เอานี่ไงตายไปดิ ไงเฮีย โอ้ยเฮียเดือดว่ะ ต้องไปซ้ำตัวนั้นก่อน เพื่อนนั่งมาชูไปเฮีย เอาหาย นี่ไงกูว่าแล้วไอ้เฮียหายไปไหน เอาหายเฮ้ย ตายอีกหนึ่งคุณผู้ชมโอเคตีมันตายด้วย เราผมก็มีว่ะ ช่างมันเอาตรงนี้ก่อน เฮ้ยเพื่อน มันไปตายไหนวะ โอเค แล้วข้างบนนี้ก็จะมีด้วยนะ เชี่ยอันตรายว่ะไอ้สัตว์ มีตัวหมวก3ตัวหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมแต่ผมยิงมันไม่ตายอ่ะนี่ไง ไหนวะ เฮ้ยอะไอ้เหี้ย โอ้โห แล้ว อ๋อนี่ไง โอเค มีหมาเขียวอยู่ ก็ทาง GV ไปได้ โอเคห้องล่างมีไหม ข้างล่างตรงนี้ไม่มี แต่ไปดูอีกห้องนึง มีไหม เหมือนฝนจะตกด้วยคุณผู้ชม โอเคครับผม ตอนนี้เราคิวไป3ตัวแล้วนะ น่าก็ว่าอะไรเหี้ยฝนตก เสียวมากเลย เสียวงูมากอะ อันไหนไงเจอคุณผู้ชมเจอ โอเคครับ เราจะปรับเป็นยิง1นัดนะ เพื่อความ น่าจะ แล้วก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ที่ใครถนัดยังไง แต่ผมถนัดแบบยิง1นัดมากกว่า มันไปตายไหนวะไอ้นั่นน่ะ ช่างมาแล้วกัน โอเคครับผม เหมือนตรงนี้มันจะมียิงกันเมื่อกี้นะคุณผู้ชม ไปยังวะ น่าจะไปหมดแล้วแหละ ผมว่า โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูบ้านข้างล่างนี่ก็ เฮ้ย เจ็บปะ เออ เจ็บ กูว่าแล้วไง เอาไว้ก่อน เข้าบ้านก่อน อันนี้ไง กระสุนเขียวด้วย เช็คไปปั๊มยาแป๊บ อ๋อโห นี่ครับผู้ชม ยิงกันข้างบน โอ้โห มาขึ้นไปใหม่เว้ย ใจกล้าพอขึ้นใหม่ครับผม ยิงกันตรงไหนวะเมื่อกี้ น่าจะอยู่ในพาราไดซ์นี่แหละ นี่ไง อ๋อ นี่มันตายตรงนี้คุณผู้ชม ไอตัวที่ผมยิงน็อกตัวแรกอะ เนี่ยมันตายตรงนี้ ไหนดูสิ ดูของมึงดิเพื่อน เอ้าเหี้ย สัตว์ โอ้ โอเคเพื่อน โอเคเลย โอเค เฮ้ยเหี้ย แตกเหี้ย สัตว์ปอดกูตกใจหมดเลย โอ้นึกว่าคนถ้าคนกูตายไปแล้วเนี่ย ไม่มีของดีเลยเหี้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย จะเงียบไปไหมเนี่ย เงียบแปลกๆ ปล่อยไปเลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโกดังนี้ก่อนของผู้ชมก่อนเรา จะออกจากพาราไดซ์ครับ นี่ไงกูว่าแล้วมันจะเงียบไปไหน โอเคกระเป๋า3คุณผู้ชม โอเคเก็บมากระสุนนะ ไม่เอาเก็บยาดีกว่า คูณ2โอเค มึงอย่านะไอ้สัตว์อย่ามีตัววิ่งออกมานะ กูยิงไส้แตกไอ้เหี้ย โอเคครับผมตอนนี้เหลืออีก56คน ไวมาก
เอ้ามาม่าไม่ได้ซื้อมา มีแต่มาม่าซองเล็ก ปุ๊กพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไร สีอะไร
สีไง
สีทำไมไม่ตากไม่ถูกไม่อะไรอ่ะ ฮะ
เอาเยี่ยมมาปิดทาง
เออ แล้วเห็นไปหมักไว้ในตะกร้า
มีคุณผู้ชมมีคนยืนข้างหลัง เธอยังอยู่อยู่ไหมจ๊ะ อ๋อนั่นไงนั่นไง ไปไหนแล้ววะอ๋อนั่นไง วิ่งวิ่งวิ่ง จะนอนทำไม นอนทำไม ไม่ทำไมเราคนยิงไม่โดน นี่ดาว ใครยิงแล้ววะ นี่ไง วิ่งดิเพื่อน วิ่งดิเพื่อน ต้องวิ่งแล้วจังหวะเนี้ย น็อกไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย ไม่เห็นว่ะ ปล่อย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  ถ้าอยู่คงไม่รอดไอ้เหี้ย โอ เคครับผมวิ่ง ฉีกซ้ายดีกว่า วิ่งกับพี่ตูน โอเคครับผม ดูเหมือนวงจะบีบไปทางเกาะนู้นนะ ตอนนี้เหลือ37คนแล้วนะ โอ้โห เมืองหน้าผมเป็นบูทแคมป์ด้วยดิ ไม่มีอะไรต้องกลัว นี่ไงไม่ต้องกลัวเหี้ย โอ้มีคนตายด็อกระเบิดด้วยวะ อุ้ยเหี้ยเจ็บเอ้า โอ้โห จบ เอ้ยจบตรงนี้ โอเคครับวันนี้ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรก็ ส่วนวันนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบาย